ในเรื่องของสมองไหลมันก็ยังอยู่ครบถ้วนนะมันไม่เห็นมีอะไรเท่าที่ผมดู แล้วก็ทุกคนก็ จุนเจือให้ความคิดความอ่านให้กับทางพรรคอยู่ตลอดเวลา
ส่วนเรื่องที่พยายามจะไปผูกโยงกับสมาชิกที่อาจจะออกไปตั้งพรรค เราได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราเข้าใจ นะคะ ก็มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกติกากลไกแบบนี้ที่ ต้องการที่จะ ไม่ให้พรรคเพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์ ดังนั้นผู้ที่ เป็นนักการเมือง แล้วก็เขาก็ต้องเข้าสภาเนี่ย เขาได้ไปช่วยกันทำพรรคขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งนั้น
แต่ว่าการไปเนี่ย การสื่อสารหรือว่าการ เสนอต่อเนี่ยไม่ทราบเสนอถูกหรือผิด ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะต้องกลับมามีผลที่จะทำให้พรรคเดิมเสียหาย ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเจตนาของท่านเหล่านั้น
เรามีความเหนียวแน่น กลมเกลียวนะครับที่จะอยู่พรรคเพื่อไทย ด้วยความหวังของพี่น้องประชาชนชาวอีสาน ให้ความไว้วางใจเราตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทย
สื่อมวลชนและพับลิกเนี่ยยังบางทียังเข้าใจคลาดเคลื่อน บางทีก็ไปพูดจากันต่างๆนานา ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยขาดความสามัคคีอย่างนู้นอย่างนี้นะ เขาเรียนด้วยความเพราะว่าในการทำงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราแบ่งหน้าที่กันอย่าง ชัดแจ้งนะ ผมได้ดูแลทางสภาผู้แทนราษฎรนะส่วนคุณหญิงนั้นนะ ดูแลในเรื่องเกี่ยวกับการยุทธศาสตร์ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ สื่อมวลชนอาจจะมี เข้าใจผิดนะฮะ ผมเรียนว่า ทั้งกับผมแล้วก็ทั้งคุณหญิงเนี่ยในฐานะท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์เนี่ยเราทำงานกันกลมเกลียวเราเข้าใจกันและต่างคนต่างทำงาน ประโยชน์สูงสุดมันตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยทั้งนั้นนะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะเป็นวันที่ผมอยากจะกราบเรียนต่อสื่อมวลชนว่า สิ่งต่างๆที่ท่านเข้าใจผิดนั้นได้โปรด ได้เข้าใจด้วย เราทั้งสองนี้ทำงานกลมเกลียวกันอย่างจริงจังนะฮะ ไม่เชื่อท่านลองสอบถามบรรดาท่านสมาชิกพรรคของพรรคเพื่อไทยทุกๆคนได้เลย ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่แน่นอนนะในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานทำการนั้นมันก็ย่อมมีสิ่งที่อาจจะเข้าใจกันหมายว่าติดขัดกันบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แก้ไขได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพว่าผมขอยืนยัน ว่าผมทำงานในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ทำงานประสานงานกับท่านประธานยุทธศาสตร์ท่านคุณหญิงสุดารัตน์ มาโดยตลอดแล้วไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะฮะผมเรียนอย่างนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณหญิงแต่ไหมครับ
ค่ะ ก็ กลับเรียนท่านหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ พี่น้องเพื่อไทยท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ก็อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้กล่าวไปแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ย ในข้อเท็จจริง พรรคเพื่อไทยเนี่ย เรา มีการทำงานนะคะอย่าง กลมเกลียวกันนะ มีการหารือกันและต่างคนต่างทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยอย่างเข้มแข็ง เพื่อเสริมสร้างให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความ แข็งแรง นะคะ แล้วก็สามารถเป็นที่พึ่ง เป็นที่หวัง ในยามที่ประชาชนเนี่ยกำลังท้อแท้ หมดหวังต่อปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจนะคะซึ่งส่งผลไปสู่ปัญหาอื่นๆ พรรคเพื่อไทยเราไม่มีเวลามาทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าทุกคน ที่ได้รับเลือกตั้งมานั้น ล้วนได้รับเลือกตั้งมาจากความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน และเขาคาดหวัง กับพรรคเพื่อไทยมากที่สุด ในการที่จะให้ช่วยเป็นปากเสียงและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นก็กราบเรียนนะคะว่า ข่าวที่ออกมาในระยะเวลา อาจจะประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ย พวกเราไม่สบายใจ เพราะว่าเป็นแหล่งข่าวซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใคร นะคะ เป็นสิ่งที่เป็นแหล่งข่าวที่ออกมา ทำลาย ความเชื่อมั่นต่อประชาชนต่อพรรคเพื่อไทย ซึ่งมันไม่เป็นจริง ในช่วงโควิดนั้นสสทุกคนทำงานอย่างหนัก นะคะ ลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักถึงแม้ว่าสภาจะปิด เมื่อเปิดสภามา ต้องอภิปรายดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน 1.9 ล้านล้าน ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อภิปรายในทุกเรื่องแล้วก็ยังทำงานภายใต้การนำของหัวหน้าสมพงษ์อย่างเข้มแข็งในสภา นะคะดังนั้นเนี่ย เรา ไม่สบายใจ กับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากที่จะทำความเข้าใจนะคะ กับทุกท่านนะคะ ส่วนเรื่องที่พยายามจะไปผูกโยงกับสมาชิกที่อาจจะออกไปตั้งพรรค เราได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเราเข้าใจ นะคะ ก็มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นกติกากลไกแบบนี้ที่ ต้องการที่จะ ไม่ให้พรรคเพื่อไทยได้ปาร์ตี้ลิสต์ ดังนั้นผู้ที่ เป็นนักการเมือง แล้วก็เขาก็ต้องเข้าสภาเนี่ย เขาได้ไปช่วยกันทำพรรคขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องดีทั้งนั้น แล้วเราก็มั่นใจว่าคนที่เข้าไปไม่ว่าจาก พรรคเราหรือจากซีกประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็ยังอยู่ซีกประชาธิปไตย เป็นเรื่องดีทั้งนั้นนะคะเราไม่ได้ขัดข้องอะไรเลยและเป็นเรื่องที่เป็น ความจำเป็น จากกติกาที่บิดเบี้ยวรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยวนะคะเราเข้าใจดีนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
สื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเองซึ่งต้องทำงานร่วมกับสส ทุกคนในขณะเดียวกันก็ต้องทำงาน ภายใต้ท่านหัวหน้าพรรค และท่านประธานยุทธศาสตร์ ถ้าหากว่าทั้งสองท่านไม่เป็นเอกภาพ คนที่จะทำงานยากที่สุดคือผม จะลำบากมากและท่านเลขาธิการพรรค ก็จะลำบากมากและทำงานไม่ได้เลย แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ผมเองทำงานอย่างมีความสุข นะครับ แล้วทำงานไม่สับสนอะไร ก็รับปฏิบัติสัญญาณจากพรรคชัดเจน ท่านหัวหน้าพรรคท่านประธานยุทธศาสตร์ก็ได้มอบหมายภารกิจ ชัดเจนและผมก็ทำงานกับเพื่อนสสได้ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นข่าวที่ปรากฏออกมา จะด้วยแหล่งข่าวใดก็ตามนะ ก็ขอความเป็นธรรมว่า มันไม่เป็นความจริง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในฐานะที่สัมผัสกับเพื่อนสส กับทุกคนเนี่ย ข่าวที่ออกมาทำนองว่าพรรคเพื่อไทยแตกแยกพรรคเพื่อไทย อาจจะไม่เป็นที่พึ่งได้แล้วเนี่ย เป็นความทุกข์ของสสในพื้นที่ ซึ่งประชาชนสมาชิกพรรคเราก็สงสัย ซักถาม ซึ่งเราก็ชี้แจงไป เพราะนั้นถ้าหากว่าเป็นการเจตนาปล่อยข่าวให้พรรคเสียหายเนี่ย ก็ต้องขอพึ่งสื่อมวลชนนะครับให้ได้ช่วยนำเสนอในข้อเท็จจริง แต่ถ้ามีบุคคลใดที่เจตนาจะทำอย่างนี้เนี่ย ให้เกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องขอ นะครับขอว่าอย่าได้ทำอย่างนั้นเลย เราเข้าใจทุกคนที่เหมือนท่านประธานยุทธศาสตร์เหมือนท่านหัวหน้าพรรคพูด การไปตั้งพรรคนี่เป็นเรื่องปกติควรส่งเสริมด้วย แล้วเป็นความจำเป็นที่ทุกท่านจำเป็นต้องไปตั้งด้วยเพราะรัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้ นะครับ เพียงแต่ว่าการไปเนี่ย การสื่อสารหรือว่าการ เสนอต่อเนี่ยไม่ทราบเสนอถูกหรือผิด ผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไม่น่าจะต้องกลับมามีผลที่จะทำให้พรรคเดิมเสียหาย ผมไม่เชื่อว่าจะเป็นเจตนาของท่านเหล่านั้น ถ้าเป็นเจตนาจริงๆผมก็คิดว่า ท่านจะต้องให้ความเห็นใจกับเพื่อนสส เขต ทั้งนี้ทั้งนั้นจนถึงนาทีนี้เนี่ยนะครับผมยังมั่นใจแล้วก็ยังสบายใจว่า เราที่อยู่ แล้วก็สมาชิกที่ไปยังเข้าใจกันแล้วก็ยังคิดว่าจะต้องทำงานร่วมกันในอนาคต อีกยาว เพราะแน่นอนที่สุดก็คือจะตกไหนก็แล้วแต่ยังอยู่ที่ฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนเดิม นะครับ มั่นใจอย่างนั้นเพราะนั้นเรื่องเล็กน้อยมากที่เกิดขึ้นแต่พอดีการสื่อสารผิดพลาดมันเลยเป็นทุกข์ คนที่ทุกข์มากที่สุดคือเพื่อนสส เขตนะฮะเรื่องนี้ก็โดยเฉพาะยิ่งสสอีสาน ได้รับการพาดพิงอยู่พอสมควรก็อยากจะให้ท่านประธานภาคอีสาน ได้พูดถึง จริงๆแล้วสสอีสานเป็นยังไง
วันนี้ผมในฐานะที่เป็น ประธานสสอีสานแล้วก็เพื่อนสสอีสานนะครับ เรามีความเหนียวแน่น กลมเกลียวนะครับที่จะอยู่พรรคเพื่อไทย ด้วยความหวังของพี่น้องประชาชนชาวอีสาน ให้ความไว้วางใจเราตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทย ผมเชื่อว่าเพื่อนสสทุกคนครับ ไม่หนีไปไหนครับจะอยู่พรรคเพื่อไทยจะช่วยกอบกู้ประชาธิปไตยให้กับพี่น้องประชาชนชาวอีสานที่มอบความไว้วางใจให้กับพวกเราครับ
กลไกทำงานทุกส่วนยังเป็นปกติ การอภิปราย เงินกู้พรก.เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ภูมิใจในผลงานนะครับว่า ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ ของเราเนี่ย ได้แสดงผลงานทำหน้าที่ได้อย่างดี ที่ดีเพราะอะไรครับเพราะการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าท่านประธานยุทธศาสตร์จนไปถึงวิทยากรพี่เลี้ยงสสเก่าสสใหม่ในพรรคก็ทำงานเป็นระบบก็ทำให้ผลงานออกมาดี ส่วนที่ถัดไปก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาขลุกขลักบ้าง อันนั้นเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราเพิ่งกลับเข้ามาเป็นสส การผสมผสานประสบการณ์เก่าใหม่ พรรคเก่าพรรคใหม่ พรรคเพื่อนพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยังต้องมาแชร์ประสบการณ์เรียนรู้กันอีกเยอะขลุกขลักแต่พอเข้าที่แล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าการอภิปรายครั้งล่าสุดเนี่ย เราพอใจนะ แล้วยังเชื่อว่าต่อไปนี้เนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งงานด้านนอกสภาในสภา งานบริการพี่น้องประชาชนเนี่ย อันนี้เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าความเป็นเอกภาพของพรรคเนี่ยมันสะท้อนออกมาเป็นรูปธรรมนะ
แล้วก็ต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะฮะ ที่ได้ มาช่วยกันทำข่าวเรื่องนี้ความจริงในลักษณะนี้ เราควรจะ บอกท่านมาตั้งนานละแต่เราเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่อง สำคัญนะเป็นเรื่องที่เราทั้งสองคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหญิงกับผมได้ทำงานอย่าง กลมเกลียวกันมาโดยตลอดมันไม่ได้มีอะไรเลยทั้งนั่นนะท่านมี จะสอบถามอะไรเชิญได้เลยนะฮะ อ๋อ อ๋อ อันนี้จะก็คุยกันอยู่ก็ไม่มีอะไรปกติแล้วก็ในเรื่องอย่างที่คุณหญิงได้บอกการตั้งพรรคมันปกติ อันนี้นี่ผมจะเรียนอย่างนี้ ในขณะที่ มองภาพดูว่า บางทีรัฐบาลเนี่ย อาจจะอยู่ใน ภวังค์ที่โซเซหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ย่อมมีบุคคลอะไรต่างๆที่คิดอ่านที่จะต้องเตรียมตัว เตรียมตัวการเตรียมตัวนี้ก็เช่นเดียวกันอย่างสมัยก่อนเพื่อไทยกับไทยรักษาชาติเหมือนกันก็เตรียมตัวก็เป็นในแนวนั้นนะไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแปลกใดๆเลยเพราะฉะนั้นในสิ่งอันนี้ มันก็เป็น พวกกันเพื่อนฝูงกันแล้วก็ อยู่ด้วยกันก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มีสิ่งใดเลยนะครับ อ๋อไม่มีครับอันนี้เด็ดขาดไม่มีเพราะว่าใน มันเกี่ยวกับเพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดกันอย่างนั้นนะฮะ พรรคเพื่อไทยนี่ เรามีแต่สส เขตทุกคนนะ แล้วก็สสเขตที่เราได้รับมาเนี่ยนะฮะ มันก็มี100 กว่าคนแล้วคนที่ได้คะแนนสูงสุดก็อย่างเก่งก็ 50,000 60,000 อย่างผมก็ได้ 40,000 นั่นก็หมายถึงว่าผมได้ 40,000 เนี่ยผมติดลบนะไป 30,000 เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยนี่ติดลบเป็นล้านน่ะเป็นล้านคะแนนน่ะ2 ล้านน่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะได้สสปฏิริษีอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจ เรามุ่งเน้นในเรื่องนี้อยู่นะ เพราะเรามีขุนพลของเราเด็ดขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสาน นะ
การมาถึงวันนี้แล้วค่ะ หรือการบริหาร มันก็แสดงว่าก้าวไกลจะย้ายไปอยู่พรรค เพื่อไทยตอนนี้ก็
อ๋อไม่ ผมเชื่อว่านะฮะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่อยู่ สอง ผู้แทน130 กว่าท่านเนี่ย ไม่ไปไหนอ่ะอยู่เพื่อไทยนี่แหละ นะฮะ การที่อาจจะมีพิจารณาที่จะต้องไปทำใหม่เรื่องต่างๆเนี่ยก็คิดว่าก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอาปฏิริษี เพื่อไทยไม่มีให้ปฏิริษี นะ
ที่เราพยายามขับเคลื่อนในเรื่องของการตั้งพรรคใหม่แสดงว่าเราประเมินแล้วใช่ไหมครับว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะอยู่ในคอนเสิร์ต
อันนี้มันเราไม่ได้ขับเคลื่อนมันเป็นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ความคิดของบุคคลที่ผมเรียนว่าในเมื่อมองดูในสภาพรัฐบาลเนี่ยมันกำลังจะเพลียพล้ำเอ้ย ไม่แน่อีกไม่กี่วันไม่กี่เดือน มันก็อาจจะมีปัญหา นะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวอะไรอย่างนี้เท่านั้นเองแล้วไม่ใช่เฉพาะที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยผมคิดว่า พรรคอื่นๆก็เตรียมมันอยู่ละ คุณก็เห็นเนี่ยพรรค อะไรเอาพรรคในส่วนของรัฐบาลเนี่ยก็เตรียมกันอยู่เหมือนกันคุณก็ฟังข่าวแล้วกันนะเพราะฉะนั้นทำกันอย่างนี้ทุกคน ต้องเรียนด้วยความแล้วอันนี้สบายใจนะ
แต่คนที่ย้ายออกไปตั้งพรรค ก็เป็นคนเก่าของพรรคทั้งหมดแล้ว
มันไม่เป็นปัญหาเนี่ย คนเก่าคนใหม่มันก็ทั้งนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าฝ่ายรัฐบาลนั้นคนเก่าหรือเปล่าที่จะย้ายกันไปมันก็ทั้งนั้นอ่ะนะ
ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
เชิญครับ
ถ้ารัฐธรรมนูญ ไม่แบบนี้นะ ผมเชื่อว่าทุกท่านอยู่ที่เดิมหมด พอรัฐธรรมนูญมันเป็นแบบนี้ แล้วท่านเหล่านั้นไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขได้สมมติท่านไม่มั่นใจว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ได้มันยังคงเดิมเนี่ยท่านก็จำเป็นต้องแสวงหาหนทางที่ท่านจะได้ทำงานการเมือง ก็คือต้องไปตั้งพรรคเพื่อ หาที่ยืนเท่านั้นเองแล้วเมื่อได้ที่ยืนแล้วนี่ผมมั่นใจ 100% คือจับมือกันเหมือนเดิม ทำงานการเมืองร่วมกันเป็นปกติ นะครับก็น่าเห็นใจท่านด้วยซ้ำไป ถ้าเราดึงท่านไว้เนี่ยท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะทำงานการเมือง แต่ท่านไปอย่างนั้นเราเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วมีทางใดที่เราจะช่วยกันยินดีช่วยด้วย นะครับ
ท่านคะจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยมีกระแสแตกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีคุณลดาแล้วก็ไปสร้างพรรคใหม่กรณีคุณชัชชาติก็ออกจากพรรคพรรคใหม่
ไม่เกี่ยวกันนะ มันก็เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญนะเรื่องรัฐธรรมนูญทุก คุณก็คิดดูสสเขตผมไม่เห็นลาออกสักคน ยังอยู่ตลอดทุกคน
คือเราพูดได้เต็มปากไหมคะว่าพรรคใหม่ที่จะมีการสร้างหรือว่าฟื้นฟูต่างๆเนี่ยเป็นสาขาใหม่ของเพื่อไทย
มันไม่เกี่ยวกับเราอะแต่หมายถึงว่าแต่ความที่ว่าแนวทางการเป็นประชาธิปไตยด้วยกันอาจจะมี อันนั้นก็อาจจะมี
ก็คือด้วยเหตุของรัฐธรรมนูญทั้งหมดก็เลยมีการไปตั้งกลุ่มใหม่
มันจะมีอีกเยอะ ถ้าสมมติรัฐธรรมนูญปี 2540 คุณคิดดูมันจะมีตั้งพรรคกัน 30-40 พรรคไหม ไม่มี
ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่เรากังวลเรื่องของสมองไหล
ในเรื่องของสมองไหลมันก็ยังอยู่ครบถ้วนนะมันไม่เห็นมีอะไรเท่าที่ผมดู แล้วก็ทุกคนที่ก็ จุนเจือให้ความ อะไรความคิดความอ่านให้กับทางพรรคอยู่ตลอดเวลา ไม่น่าจะมีในเรื่องนี้ก็ไม่มี นะเอาขอบคุณมากนะขอบพระคุณครับแล้วก็วันหลังเจอกันใหม่ที่พรรคก็ได้นะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ